โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ ผมจะไป ติดที่จับโทรศัพท์นะครับเพื่อนๆ ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานเลยนะครับ ตอนนี้แปดโมงนะ ออกมาแต่เช้านะครับ ตั้งแต่ทำคลิปรีวิวกล่องไป ก็ไม่รู้จะไม่ได้ขับเลยนะครับ จอดอย่างเดียวนะ สายจอด เออรถกัน นะครับ ขับรถเล่น แต่ว่าขับเล่นที่ ศูนย์เกษตรนวมินทร์นะครับ ที่เดิม ก็อย่างที่ผมบอกแรกๆครับ ผมจะไปติดที่จับโทรศัพท์นะ ก็คือ ตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้นะ ก็คือ จะเป็นติดของศูนย์ตรงรุ่นนะครับ ของตัวห้า ห้าสามศูนย์ ดี เอ็กซ์ นะครับ ประมาณเอาเรื่องอยู่ราคานะครับ รวมทั้งหมดอะประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเลยนะ ที่จับโทรศัพท์อะ ห้าพัน กว่าบาทเลยนะ แต่ว่าถามว่าไอ้ตัวใหม่ที่ผมคันที่ผมขายไปมันก็พอกันแหละ มันต้องซื้อที่ยึดแล้วก็ซื้อที่จับนะครับ อันนี้ผมลองไปหาวิธีดูแล้ว ถ้าไม่เอาของศูนย์มันก็จะ มันต้องถอดตัวครอบนี้ออก แล้วก็เปลือยแล้วก็ยึดขึ้นมา หรือไม่ก็ต้องเจาะนะครับ เจาะแล้วก็สอดน็อตเข้าไปแบบยึดอ่ะ ผมว่ามันไม่สวยอ่ะนะครับ พอไปเปลี่ยนของศูนย์เนี่ย มันก็สามารถ หรือว่าถอดตัวครอบนี้ออกเลย แล้วก็จะมีตัวครอบของศูนย์ที่เป็นที่จับโทรศัพท์เอามาใส่เลย ถ้าเราไม่อยากใส่เราก็ถอดเอาไว้เก็บแล้วก็เอานี้มาใส่ได้นะ ถ้าเป็นของศูนย์นะครับ ผมก็ได้ตัดสินใจจะไปเปลี่ยนของศูนย์นะ เพราะว่าของนอกผมลองทักถามของเพจ Motor Wolf อะไรเงี้ย เขาก็แนะนำว่าต้องเจาะไม่เจาะก็ต้องเปลือยอะไรเงี้ย ซึ่งราคามันก็รวมๆแล้วประมาณ สองสามพันแล้วนะครับ อันนี้ไปติด ของศูนย์เลยแล้วกัน ห้าพันกว่าบาท จบๆ นัดศูนย์ไว้เก้าโมงนะ ตอนนี้แปดโมง สิบสองนาที ไม่ได้ขับนานจัดอะบอกเลย ก็ ที่ติดเนี่ย เพราะว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผม จะไปทริปการกับเพื่อนนะ วันที่ยี่สิบสี่ เอ้ย ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ อาทิตย์หน้า วันนี้วันที่สิบเจ็ดแล้ว อาทิตย์หน้าก็ไปแล้วนะครับ มันสำคัญอะ ไอ้ที่จับโทรศัพท์เนี่ย มันเอาไว้ดูแผนที่นะ แล้วการเนี่ย กาญจนบุรีผมไม่เคยไปด้วยนะ ไม่เคยขับไปเส้นนั้นเลยอะ ยังไงก็ต้องใช้อะครับ ก็ติดหมดแล้วติดที่จับโทรศัพท์ติดกล่อง นะครับ มีสั่งไอ้นี่มาเพิ่มด้วยนะ ไอ สั่งอะไรนะผมสั่งที่เติมลมมานะครับที่เติมลมไฟฟ้านะแบบว่าที่เป็นสี่แบบเล็กๆอ่ะที่แบบชาร์จไฟอ่ะ ที่พกพาได้นะครับผมเตรียมไว้ก่อนแล้วก็สั่ง ที่ ที่ปะยางนะครับที่เป็นตัวชุดแทงหนอนนะครับ ชุดแทงหนอนที่สำหรับยางที่ไม่มียางในอ่ะ เผื่อไว้ก่อนนะ ไอตัว ไอตัวที่เติมลมยังไงมันก็ได้ใช้อยู่แล้วแหละนะครับเอาไปใช้ที่บ้านได้ แต่แทงหนอนเราเตรียมไว้เผื่อมันมีฉุกเฉิน ขับไปกลางทางเผื่อมีใครรั่วอะไรเงี้ยเราก็แทงหนอนไปก่อน เตรียมไว้นะครับ ชุดแทงหนอนไม่แพงครับ ประมาณ หลักร้อยนะครับ ประมาณสองร้อยกว่าบาทนี่แหละไม่แพง แต่ตัวเติมลมไฟฟ้าเนี่ย ผมซื้อมันราคาประมาณพันหนึ่งอ่ะแต่ผมใช้ส่วนลด นะครับเหลือประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนี่แหละ ถ้าใครดูช่องช่องพี่ขุนนะจะรู้นะที่เขารีวิวอ่ะ <laughs> ผมว่าอย่างชอบเลย แต่เราก็ไปเส้นเดิมนะครับเหมือนตอนที่เราไป service นั่นแหละ ออกไปเส้นศรีนครินทร์นะครับ แล้วก็ไปโผล่แถวแยกไปตรงตลาดบางกะปิ ขับมาชิวๆเลย ใส่แตะมาเลยอะเกงขาสั้นด้วย <laughs> เฮ้ย ของร่วง โอเค ไงแล้ววะเนี่ยอยู่เส้นอ่อนนุชละ ตอนนี้อ่อนนุช รุ่นอะไรวะเนี่ย ซี วี อาร์ ซี วี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ป่ะ ท่ออาคาด้วย โอ้ไฟท้ายตัวใหม่สวยนะดูดิ ไฟท้ายดูสปอร์ตมากเลยนะครับ ตัวเก่านี่ไฟท้ายไม่สวยเลย ขับตามดูไฟท้ายหน่อย ไปครับไปไป เออสวยดีเว้ย แต่ท่อเขาเงียบมากเลยนะ เป็นเสียงทรงแบบนุ่มๆ หรือว่าผมใส่หมวกกันน็อกวะ ได้ยินแต่เสียงท่อตัวเองเนี่ย ดังชิบหาย ลงอุโมงค์เปล่า ชัวร์ ป่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ศูนย์เลยแล้วกันครับใกล้ถึงศูนย์แล้วนะ ซี บี อาร์ เขาเลี้ยวไปแล้วเมื่อกี้ โอเคครับใกล้ถึงแล้วนะ อ่า เลี้ยวซ้ายนี่ก็ถึงแล้ว พอมาเส้นเกษตรนี่ก็ติดติดหน่อยนะรถเนี่ย นี่ขนาดวันอาทิตย์นะเนี่ย เลขหมายอะไรหรอวะสี่หมื่นห้าร้อย เรื่องกับผมซื้อมาสองเดือนผมขับไปห้าร้อยโลเองนะ ตอนเอามาก็สี่หมื่นโลแล้วนะครับ ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ จอดเพียบเลย เปิดได้ยังวะเนี่ย วันนัดเก้าโมง มีช่างไหมเนี่ย มีคน ตอนนั้นผมเก้าโมงนะตอนนี้แปดโมงครึ่ง <laughs> รีบจัด เดี๋ยวผมต้องไปธุระบ่ายต่อนะครับต้องรีบมา สวัสดีครับ โอเคพี่ก็นัดไว้เก้าโมงแหละ ข้างในนั่งรอได้ไหมครับโอเค โอเคครับเก้าโมงเดินมานี่นะ ตืดตืดตืด จอดไว้ตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้จอดได้ ตรงนี้จอดได้ไหมครับจอดตรงนี้ได้นะ มาเช้าจัด <laughs> นี่นะครับที่เอามาให้เขาใส่ให้นะ นี่เดี๋ยวเขาใส่ จุก สองอัน ก็ใส่เองได้แหละที่เกียจใส่นะครับตรงๆ ไหนๆก็มาศูนย์แล้วให้เขาทำให้นะ นี่เอาแพดมาด้วย เล่นเกมรอครับ ก็เดี๋ยวรอเก้าโมงครับตอนนี้ แปดโมงสามสิบห้านะ มาเช้าเกิน เดี๋ยวเก้าโมงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดินมาหาเขาแล้วเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะว่ามันเป็นไงนะครับไม่มีอะไรหรอกแค่ที่จับโทรศัพท์นะครับ บ่า โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมออกมาจากศูนย์แล้วนะครับ ขับมาสักพักนึงแล้วคือจะลองขับดูว่ามันกระดุกกระดิกเปล่า แต่ว่าผมไม่ได้ติดเอาโทรศัพท์ติดนะ เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยครับ ใช้ได้อยู่ สวยดีนะ ของตรงรุ่นยังไงมันก็มันก็ดูพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู โดนไปโอ้โห แปดพัน ไม่ใช่แปดอีกเก้าพันนะครับ คือเฉพาะตัวยึดเนี่ยประมาณห้าพันกว่าบาทนะ จุกๆเลย แต่ว่าเพื่อนๆจะเลือกไอตัวที่ยึดกับโทรศัพท์ถูกๆก็ได้นะแต่ผมเลือกเป็นไอตัวไออะไรนะคิวล็อกเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันโอเคกว่าจบกว่า แต่มุมขับก็ประมาณเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรีวิว จอดปั๊มเข้าห้องน้ำพอดี แต่อยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ โอ้โห เสียงท่อ พอใส่ที่ ลดเสียงแล้วแบบ โคตรเบาเลย ไม่ค่อยถูกใจเลย ผมว่าน่าจะถอดแหละ มันเบาเกินอ่ะ ผมคิดว่ามัน อะไรดีวะ ผมคิดว่ามันจะจะแบบ จะเบาลงนิดนึงนะ แต่อันนี้มันเบาเหมือนท่อเดิมเลยนะครับ เบาเกินไปผมว่า จ่องนี้แหละ ป้าบ โอเค เฮ้ย มุมก็ประมาณนี้ครับ ผมว่ามันสวยเลยนะ ผมชอบมากเลย เนี่ย ชอบเลยอ่ะ มัน เออ มัน มันดูเข้ากับรถดี มันไม่ต้องเจาะ ไม่ต้อง เออ ไม่ต้องเจาะ ไม่ต้อง เปลือยนะครับ แล้วก็นี่ อยากจะบอกว่า มีที่ชาร์จด้วย อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมก็ว่าอยู่มันแพงเพราะอะไร เพราะมันค่าสายไฟด้วย มันเดิน เขาเดินไฟใหม่ แกะคอนโซลหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โดยรวม ทั้งหมด นะครับ ที่ติดมาติดตัวไหนบ้าง ตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ตัวนี้ไม่เกี่ยว เอาเฉพาะตัวเนี้ย แล้วก็ที่เป็น มันจะมี คาดมาเงี้ย ก็คือมันจะทำให้มีบาร์ เพื่อที่จะเกาะตัวยึดโทรศัพท์นะครับ เฉพาะตัวเนี้ย มันรวมอุปกรณ์สายไฟด้วยอะไรด้วย ห้าพัน ประมาณ ห้าพันสาม นะครับ เนี่ย ห้าพันสาม ห้าพันสาม แล้วก็ไอตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะมีสามอันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู จะมีสามชิ้นนะครับ สามชิ้น นี่ นะครับ ที่ผมซื้อ สามชิ้นคืออะไร เอา เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวแรก เนี่ยตัวนี้ของเดิมก็คือตัวครอบนะครับ ของเดิมคือตัวนี้ นี่ ก็คือฝาเดิมก็ยังอยู่ ตัวเนี้ย ห้าพันสาม นะครับ ฝาเดิม ก็คือได้มาคือมีที่ชาร์จ เออ ดีเลยผม ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่มีที่ชาร์จนะ นึกว่าต้องชาร์จมาจากข้างในถึงนี่นะครับ แต่เนี้ยผมหาสายชาร์จมาเสียบกับ ตรงนี้เลย เออ สะดวกนะครับ นี่เป็น เป็น ยู เอส บี นะ เป็นตูด ยู เอส บี นะครับ ชอบอ่ะ เออ ห้าพัน ก็ ก็โอเคนะ มันได้ที่ชาร์จมา ตอนแรกผมไม่รู้มันมีที่ชาร์จด้วย ไม่รู้เลยตอนไปเปลี่ยนนะครับ เขาก็ไปรู้ตอนที่เขาบอกนั่นแหละ ก่อนจะไปไม่ทราบเลย อ่ะ อันนี้ ห้าพันสาม นะครับ ต่อมา ไอ้สามตัวเนี้ยมีอันเนี้ยมีสามตัวนะครับ เนี่ย นี่มีสามตัว อันนี้คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งคือตัวนี้นะครับ ตัวที่ยึดกับบาร์ ยึดกับบาร์คือตัวนี้นะครับ เห็นปะ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวเนี้ยสองพัน นี่ดูป้าย สองพัน โคตรแพงนะครับ ยี่ห้อเนี้ย สองพัน แล้วก็ใส่กันสั่นด้วยนะครับ กันสั่นเนี่ยมันจะทำให้โทรศัพท์เราไม่เสียนะ กันสั่นเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม มันจะเชื่อมกันอะถ้าเราไม่ใส่กันสั่นไอ้ตัวนี้มันก็จะอยู่ข้างล่าง นี่กันสั่นมันคืออะไรนี่เพื่อนๆดู มันสามารถโยกได้อย่างนี้เห็นปะ มันสามารถแบบโยกเนี่ยหนึบๆมันมีสามมุมหนึ่งสองสาม มันสามารถเวลารถตกหลุมหรือกระแทกอ่ะ มันก็จะทำให้เหมือนเหมือนสปริงอ่ะเออ กันสั่นนะครับ กันสั่นหกร้อยเก้าสิบบาท สองตัวเนี่ยสองตัวติดตรงนี้ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจะติดกับโทรศัพท์นะครับ คือตัวนี้ ก็คือเอาไว้ยึดหลังโทรศัพท์เราก็คือติดกับเคสนะครับ ติดกับเคส ติดกับเคสโทรศัพท์นะครับ แต่ให้ดูภาพผมยังไม่ติดอ่ะ เพราะว่า มันต้องหาเคสสำรองมาก่อนนะ ผมสั่งมาแล้วแต่รอมานะครับ นี่ เราตัวเนี้ย ชิ้นที่สามเนี่ย มาติดกับ หลังโทรศัพท์เรา ซึ่งเราก็ต้องยอมเสียเคสอันหนึ่ง มันอาจจะเป็นข้อเสียหนึ่ง เราเสียเคสไปหนึ่งสอง เราไม่สามารถย้ายได้ เพราะว่าถ้าย้ายกาวมันก็จะไม่หนึบแล้วนะครับ เขาบอกว่ามันย้ายไม่ได้ ถ้าจะย้ายก็ต้องซื้อใหม่ อันนี้แปดร้อยนะครับ สองพัน แล้วก็ หกร้อยเก้าสิบ แล้วก็แปดร้อย เป็นเท่าไหร่อ่ะ ลองคิดดิ สามพันกว่าบาทนะครับ ผมคิดไว้อยู่ สองพัน บวกแปดร้อย บวกหกร้อยเก้าสิบ บวกหกเก้าศูนย์ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท เฉพาะชุดบนนะ เนี่ยชุดบน อ่ะแล้วลองบวกนี้ไปห้าพันสามดิ บวกอันอันไอตัวของสูตรนะครับ ห้าพันสาม แปดพันเจ็ดนะครับ ราคานี้ อันนี้ไม่รวมค่าช่างนะ ผมค่าช่างผมก็โดนไปเมื่อกี้ก็โดนไปเก้าพัน ประมาณเก้าพันหนึ่งนะครับ รวมๆ จุกอะ แต่ว่าผมว่ามันมันก็โอเคผมชอบนะครับ ผมว่ามันสวยดีตัวเนี้ย มันทำให้ดูไม่เทอะทะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะติดเนี่ย ก็ติดแค่ตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันมีบาร์จับ แล้วไอ้ตัวเนี้ยไปซื้อของยี่ห้ออื่นก็ได้ ของ Motoboop ของอะไรก็ได้ที่เป็นตัวยึด โทรศัพท์อีกทีนึง อ่า ผมก็ไม่รู้ดิ หลักร้อยหลักพันพันกว่าบาทเงี้ยก็มีนะครับ ก็จะเป็นยึดสี่เหลี่ยมเงี้ยนึกออกปะ เหมือนทั่วไปอะนะครับ แต่ผมไม่ชอบไงผมชอบอันเนี้ยมันมันดูแล้วมันสวยดีนะผมว่าส่วนตัวดูแล้วมันสวย ก็เลยยอมยอมจ่ายไป นะครับ จุกอะ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ไง ตัว ยู เอส บี ที่เป็นตัวชาร์จมากับ มากับไอตัวครอบเนี่ยครับที่เป็นแฮนด์ handlebar จับ อืม โอเคก็ประมาณนี้ครับโดยรวม รวมๆแล้ว เก้าพัน เนี่ยมันเขาไม่ส่งใบเสร็จมาให้ดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่ไงมันเป็นใบเสร็จทางข้อความ ไอ้เมื่อกี้เฉพาะตัวครอบ ห้าพันแปด นะครับเห็นป่ะ ห้าพันแปดร้อย ที่ยึดโทรศัพท์ ซ่อมค่าช่างห้าร้อยอ่ะเออ เนี่ยมันจะมีรายละเอียดนู่นนั่นนี่นะครับ ประมาณนี้ อันนี้มันเฉพาะที่ที่ที่ยึดนะครับ ที่ยึดกับตัวนี้คือ ห้าพันสามร้อย ส่วนตัวเนี้ยเขาไม่รวมบิลให้เพราะมันเป็นของบริษัทอื่นแต่ว่าเขาก็ขายอยู่ในศูนย์นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมต้องไปหาเคสอะ หาเคสอาจจะหาเคสที่มัน ที่มันดูมั่นคงกว่านี้หน่อยนะแบบว่าอาจจะสั่งเคสที่มันหนาๆนะครับแล้วก็มาติดข้างหลังนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะเชื่อมอยู่อย่างนี้นะนึกออกปะ เออนี่มันก็สวย หรืออีกวิธีหนึ่งของศูนย์เขามีนะครับไม่ต้องติดตัวนี้แต่ว่าซื้อไอตัวของเป็นของคิวล็อกเลยอะ คิวล็อกเขาจะติดกับนี่เลย ติดกับกระปุก น้ำมันเบรกนะครับติดซ้ายขวาก็ได้เหมือนเขาจะคลายน็อตตัวนี้ออกแล้วก็จะยึดแล้วมันโทรศัพท์มันก็จะอยู่ตรงนี้มั้ง มันก็จะอยู่ซ้ายหรือขวาเราเลือกเอานะครับ งั้นประมาณเท่าไหร่วะ สองสามพันนี่แหละนะครับ ประมาณนี้ ตัวเบาเลยนะครับวันนี้ ตอนแรกคุยกับช่างคิดว่าห้าพัน ห้าพันสาม เออก็ห้าพันสามจริงๆอ่ะ เฉพาะตัวนี้ ผมก็ถามอยู่ว่านึกว่ารวมไอ้ตัวนี้แล้วด้วยนะตอนแรกอะนึกว่ารวมนี่แล้ว ยังไม่รวมนะครับ ต่อมา ผมให้เขาใส่ไอ้ตัวจุก ดูดิ โหเสียงโคตรเบาเลย ผมว่าผมน่าจะถอดออกนะ มันเบาเกินอ่ะขับแล้วมันคนละฟิลเลย เบาเหมือนท่อเดิมเลยนะครับ ไม่ไหว เดี๋ยวไปถอดเอง อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับเผื่อเพื่อนสนใจติดนะ ของยี่ห้อนี้มันแพงเยอะแหละก็ต้องทำใจ เฉพาะอันนี้ก็รวมเลยก็คือ สามพัน กว่าบาทนะครับอันนี้ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ใครสนใจก็ไปติดได้ที่ศูนย์นะหรือว่าจะติดเองร้านอื่นก็ได้ จะเจาะจะเปลือยตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ ของผมก็ติดเอานี้แหละนะจบจบ เจ็บแต่จบ นี่อ๋อมันจะแบบว่า มันจะโยกซ้ายโยกขวาได้นะครับเนี่ย เวลามันกระแทก เวลาใส่ก็ใส่ลงไปแล้วก็หมุนงัดตัวนี้ลงนิดนึง แล้วก็หมุนนะครับเอาออกก็งัดแล้วก็หมุนออก โอเค ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับเพื่อนๆ อันนี้เพื่อจะออกทริปแล้วเนี่ยแม่งหมดกี่บาทแล้วไม่รู้ ออกทริปการ อันนี้ก็เก้าพันหนึ่ง ไหนจะแหลกได้แหลกไม่เกี่ยวซื้อกล่องอีกห้าพันกว่าบาทโอ้โห แม่งตีไปหมื่นเกือบหมื่นห้าแล้วนะครับ แต่ก็แหละแต่ที่ติดโทรศัพท์เนี่ยอยากได้นานแล้วนะครับ ไอ้คันเก่ามันก็ต้องประมาณนี้แหละ ถ้าติดอะ แพงนะครับ ไป แล้วก็คลิปนี้จบแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าเลยไปการเลยแล้วกันโอเคบ๊ายบาย